เฮ้ยพวกเราจะเรียนจบหมดแล้วว่ะ เราจะเจอกันอีกปะวะ
เฮ้ยเราเรียนที่เดียวกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
กูไม่เรียนต่อว่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่
จะเศร้าอะไรกันวะ
ก่อนเคยสัญญา ว่าจะมีแค่เราตลอด ไม่เคย นึกเลย โลกแห่งความจริงช่างร้ายกาจก่อนเคยเข้าใจ สุขในใจมันไม่มีวันจากไม่เคยคิดเลย โลกแห่งความจริงนั้นช่างประหลาด เธอจะเสียใจหรือเปล่าเธอเรา ไม่เจอเหมือนเก่าเธอมองมาแล้วมันว่างเปล่าเธอฉัน หายไป ถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุขและทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิไป ก่อนท้องฟ้าจะสดใส เธอยืนตากฝนได้ไหมเพียงลำพัง อาจจะเสียใจ ไม่มีสิ่งใดเลยทนย้อนอากาศหากกลัวก็เข้าใจ เธอเก่งใช่ไหมช่วยรับปากอาจจะ น้อยใจ แต่โลกหมุนไปไม่ย้อนกลับหากกลัวไม่เป็นไร เพราะไม่มีใครเก่งได้เกินกว่าเธอจะเสียใจหรือเปล่าเธอเราไม่เจอเหมือนเก่าเธอมอ งมาแล้วมันว่างเปล่าที่ฉัน หายไป ถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุขและทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและปลีไป ก่อนท้องฟ้าจะสดใส จะยืนตากฝนได้ไหมเพียงลำพัง เธอไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุขและทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิไป ก่อนท้องฟ้าจะสดใส จะยืนตากฝนถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุขและทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิไป ก่อนท้องฟ้าจะสดใส จะยืนตากฝนได้ไหมเพียงลำพัง ถ้าไม่มีฉันจะอยู่ได้ไหม เพียงลำพัง
ก็ ในนาม ผู้บริหารนะครับ โรงเรียนชุมชนบ้านปากห้วยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับลูกๆนักเรียนนะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แล้วก็มัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ที่กำลังจะ จบการศึกษานะครับผม ก็ แสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็ขอให้ลูกๆทุกคนนะครับ มีอนาคตที่สดใสนะครับ แล้วก็ ขอให้ลูกๆทุกคนนะครับ เดินทางนะครับ โดยสวัสดิภาพนะครับ ก้าวออกจาก โรงเรียนชุมชนบ้านห้วยครับ สู่ โรงเรียนหรือที่นักเรียนที่อยากจะ ไปศึกษาเล่าเรียนต่อนะครับ ก็ขอให้โรงเรียนทุกคนโชคดีครับผมขอบคุณมากครับ